คาถาอิทธิฤทธิ์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค เป็นพระคาถาที่ทรงอิทธิฤทธิ์เข้มขลังยิ่ง มีพุทธานุภาพป้องกันศาสตราวุธร้ายแรงทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นปืน มีด ระเบิด ไม้ หอก ดาบ ในช่วงเวลาคับขันที่ท่านเผชิญหน้ากับศัตรูหมู่มารที่เข้ามาทำร้ายหวังปลิดชีวิต ด้วยฤทธานุภาพพลังปาฏิหาริย์แห่งพระคาถาอิทธิฤทธิ์ตลอดจนบารมี หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ย่อมนำพาท่านทั้งหลายให้แคล้วคลาดปลอดภัยศัตรูพ่ายแพ้ไปในบัดดล ขอบคุณสาธุชนทุกท่าน ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องธรรมะผาสุข ได้นำบทสวดมนต์อันเป็นมงคลยิ่ง มาสู่ท่านทั้งหลายให้ประสบแด่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ พุทธังนะกันตัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 พุทโธ พุทธัง นะกันตัง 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 อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ